เอาลองกินดิ
อันไหนหมูอ่ะ
หมูหมดเลยค่ะ
เนี่ย
เขาเก็บรังไปยังลูก เขาเก็บถังไปยัง
อ๋อ
ข้ามแข็งจ้า
วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูเอ่อมาเที่ยวตลาดน้ำ คลองลัดมะยมนะคะ เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลไม่ไม่มีบอนนะคะ จะเป็นพวกไม้มงคลแล้วก็ไม้ ประดับ ก็มีราคาไม่แพงเลยค่ะ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ ก็มีตามที่เห็นเลยนะคะ ฤาษีผสม หลายๆอย่างเลยค่ะ มีร้านไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาก็เอามาขายในราคาที่แบบ จับต้องได้เลย สามารถเอาไปปลูกหรือเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ก็จะมีพวกฝักมรกต มี มีโฮย่า แล้วก็มี มีออมเงินออมทอง มี มิกกี้เมาส์ ยี่สิบเองนะคะ พวกมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ย แต่ว่าไม้พวกนี้มันจะโตไวอะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่แขวน เขาจะถักขึ้นเองเลยค่ะ เป็นเชือกถักอันละสี่สิบบาทไม่แพงนะคะ ก็ไปเลือกซื้อได้มีหลายอย่าง เอ่อ พี่คนที่ขายนี่เขาก็นิสัยดีมากเลย
ของกินของใช้ก็มีเยอะนะคะ
ก็
ยิ่งของกินนะคะถูกมากๆเลยค่ะ
แนะนำ ต่างๆ
อาหารก็อร่อยด้วยค่ะที่คลองลัดมะยม
พวก เสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันแดง แล้วก็ ไม้
ใคร
มงคลต่างๆเนี่ย
ที่ผ่านไปทางนั้นก็ลองแวะ
ค่ะพี่เขา